รองณัฏฐ์ส่งสัญญาณเตือน เป้าหมายต่อไปให้ระวังปราสาทไบแบก พวกเขมรเตรียมเคลมยึดเป็นของตนเอง เรียกได้ว่าตั้งแต่ต้นปี หกแปด มานี้ ทั้งฝั่งเขมรเคลมโบราณสถานของไทยเราอย่างหนัก ตั้งแต่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นายพลเขมรพาชาวบ้านขึ้นมาร้องเพลงชาติ และวางกล้ามใหญ่โตใส่ทหารไทย จนบานปลายไปถึงการเผาศาลาตรีมุข ประชาชนเขมรแห่เคลมปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาควาย จนนำไปสู่การปะทะ ห้า วัน ทุกอย่างจุดเริ่มต้นล้วนแต่เกิดขึ้นจากความที่เขมรอยากได้ดินแดนและโบราณสถานของไทย ล่าสุดประเด็นปราสาทคณา เขมรก็เริ่มพานักท่องเที่ยวขึ้นไปชมโบราณสถาน มีการตั้งบังเกอร์ ปืนกล หวังยึดครองอีกแห่งชัดเจน โดยล่าสุดในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางด้านพลตรี ณัฐศรีอินทร์ รองแม่ทัพภาคที่สอง ได้โพสต์ข้อความส่งสัญญาณ ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ในประเด็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก ถึงปราสาทไบแบก อีกหนึ่งปราสาทโบราณที่คนไทยไม่เคยพูดถึง และมีทีท่าว่าจะถูกเคลม โดยมีรายละเอียดว่า ปราสาทไบแบก ปราสาทที่ถูกลืมบนแผ่นดินของเรา ปราสาทไบแบก อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ตั้งอยู่ใกล้แนวชายแดนไทยกัมพูชา ในพื้นที่บ้านสายโทห้าใต้ ตำบลจันทบเพชร อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ มีองค์ประกอบสำคัญสองส่วนคือ หนึ่ง ตัวปราสาทสามองค์ วางตัวในแนวทิศเหนือถึงใต้ บนฐานศิลาแลงเดียวกัน สอง กำแพงแก้วและซุ้มประตู มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ล้อมรอบปราสาททั้งสามองค์ องค์ประกอบตัวปราสาทค่อนข้างสมบูรณ์ หากบูรณะเพิ่มเติม จะเป็นโบราณสถานที่สำคัญ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ผู้คนหลั่งไหลไปเยี่ยมเยือน ด้วยความหวงแหนแผ่นดินไทย ก่อนที่คนจันไรจะมาเคลมครับ เรียกได้ว่าสิ่งที่รองณัฏฐ์ได้พูดไว้นี้น่าสนใจ และเป็นการเตือนอ้อมๆ ให้เรารีบจัดการก่อนที่จะสายเกินไปเหมือนหลายๆจุด ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุข ความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ